สวัสดีครับพี่น้องครับมาพ้อกันอีกครับนี่ พี่น้องครับอาทิตย์นี้ครับกับคำถามพี่น้อง ก่องแก่งคือหยัง เป็นแบบใดก่องแก่งพี่น้อง นี่ครับคือที่ผมถือพี่น้อง ก่องแก่งอลูมิเนียมครับผมเนี่ย นะครับใครเคยสั่งไปใครเคยไปใส่คอมเมนต์มาบอกพี่น้องเป็นจังไดครับเบาพี่น้อง ครับคือที่ผมใส่ในคลิปเลยครับตัวนี้ครับ ก็จะเป็นคู่สิพี่น้องมีเสือกมีหยังไห้ครับเนี่ยมีเสือกมีหยังไห้เอาไปก็เอาไป ใส่ได้เลยครับผมเอาไปก็ไปใส่ได้เลยครับใหม่ๆกับดามย่อเขาครับใส่ได้ตลอดครับใส่ได้ รุ่นนี้ผมใส่ได้ถึง10ศอกครับพี่น้องใส่ถึง10ศอก11ศอกนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนิ้วหนึ่งนะพี่น้อง แต่เรามันมองขามันบ่ซ้ำกันนะที่ผมใส่ก็คือประมาณ10ศอก11ศอกประมาณนี้ครับ7-8ศอกสบายครับพี่น้อง7-8ศอก9ศอกครับสบายใส่ได้ครับ เบาพี่น้องนี่ครับมักเบาครับมักหยังครับวงใหญ่มันหนักครับ เบาครับกองนี้แหละครับคือกองแกงพี่น้องบางหม่องเอิ้นบ่คือกันครับอยู่ทางสุโขทัยเพิ่นเอิ้นหลอดย่อครับ ครับแล้วหม่องก็ โบกสะดุ้งบ่ที่เพิ่นมาสั่งมาหยังนะครับโบกสะดุ้งบ่ครับนี่นะบ้านพี่น้องเอิ้นหยังบอกกันนำครับเนี่ย นี่ครับแบบนี้ ครับโบกสะดุ้งนี่ก็มีเดินทางให้กันครับตอนนี้ก็ ฝ่าวส่งครับฝ่าวเล่งฝ่าวยังย่อพี่น้องอยู่นี่ก็ย่อด้วยกันครับ ย่อดำย่อขาวอันนี้ก็ย่อสองสั้นครับเดินทางไปชลบุรีครับ ข้างบนสองข้างล่างเส้นหนึ่งครับเอาไปยกปลาซิวครับ ครับพวกปลาซิวปลาขาวครับบางทีเอาเส้นหนึ่งหลายบางทีมันก็ยกบ่ทันปลายันท่านหยังเอาห่างไปนํครับข้างบนสองข้างล่างเส้นหนึ่งครับ อันนี้จะเป็นพวกย่อ สี่ศอกพี่น้องมือนี้ส่งกันหลายครับสี่ศอกนี่ครับสี่ศอกเส้นสามหาศอกเส้นสามครับทั้งดำทั้งขาวอันนี้ขาวกับ หกศอกเส้นสามครับเนี่ยนี่ครับเส้นสาม อันนี้สี่ศอกเส้นสามพี่น้องเอาไปนั่งยกปลาซิ่วไปอย่างนั้นนะครับผม มีทุกขนาดเลยย่อพี่น้องเลยครับตั้งแต่ศอกหนึ่งขึ้นไปครับมักแบบใดกระทักเข้ามาได้อันนี้ก็ เดินทางไปพี่น้อง19ศอก2เส้นเครื่อง N30 ครับย่อดำครับพี่น้องนี่ครับ เดินทางไปครับมื้อนี้น่าจะฮอด วันศุกร์ครับ เดี๋ยวเข็ดคลิปแล้วเดี๋ยวผมจะ ส่งไปให้ครับในฮอดวันพุธวันศุกร์พี่น้องนะครับมักสีขาวสีดำครับมักแบบใดก็ทักกันมาได้ครับพี่น้องบางคนที่สั่งมาแล้วข่อยคือว่าได้ ใจเย็นนะครับได้กันทุกคนผมจะเล็งให้ก้อนน้ำแดงครับพี่น้องโดยเฉพาะย่อสองชั้นครับอาทิตย์สาเนี่ยครับ แต่ว่าเดี๋ยวผม ฝ่าวเล็งให้ครับก้อนน้ำแดงท่านน้ำแดงแน่นอนครับ ครับเล็งไปครับ ครับสำหรับคนที่เป็นแบบมือใหม่ยังสิพี่น้องมูจะว่าขนาดอยากได้ขนาดเท่าใด ไปยกแถวบ้านมันจังไดจังไดดีสร้างจังไดครับโทรเข้ามาเลยพี่น้องโทรเข้ามาเลยครับ โทรเข้ามาครับหาผมเลยนะครับเดี๋ยวโทรมาบางทีผมบ่รับบางสีเนี่ยผมอยู่ในคลองไปย่อยๆอยู่เดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวผมโทรกลับครับแต่เป็นทางเพจก็ ทักข้อความมาครับทักแชททักหยังทักข้อความมาได้ครับ ถิ่มไว้ครับเดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวผมตอบไปครับผม บางคนทักว่าทักมากคือบ่ตอบหยังครับบางทีมันก็ยกย่อยกหยังไงพี่น้อง นะครับ อยากได้แบบใดก็ทักกันเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวมื้อเดินทางครับลำปางครับพี่น้อง15ผืนครับย่อดำครับ15ผืนทั้ง2สั้นทั้งสั้นเดียวครับขอบคุณหลายๆครับที่อุ่นเข้ามา15ปากครับ15ผืนครับเดี๋ยวผมส่งให้ครับมื้ออื่นครับ ฝ่าวเร่งพี่น้องครับหยุดจากหยุดยกย่อจากอาทิตย์ <laughs> จากมือแล้วสั่นไป เก็บย่อให้แล้วสั่นโอ้ยหยุดกับบ่ได้พี่น้องเลยปลาก็คือสีเข็นนะครับลังมือกับมาลังมือว่ามานะครับช่วงนี้มัน ก็พอได้พี่น้องแต่ต้องเขาไปไกลนะสำหรับใครอยากได้ย่ออะไรอย่างนั้นครับเดี๋ยว โทรมาหาผมก็ได้พี่น้องเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ให้ครับโทรมาทักไลน์มาก็ได้ครับสะดวกแบบใดก็ทักมาก็ได้ครับนี่นะครับพี่น้องก่องแก่งครับแล้วก็ย่อครับเดี๋ยววันนี้เดินทางไปครับครับก่องแก่ง ครับ พาเส้นพาส้นกลางก็นิ้วนึงครับยาว40เส้นครับอยากได้เอาไปยกไปยังกับทักเข้ามาหาผมได้ครับ คลิปนี้ลาไปเลยพี่น้อง ครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม